สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับ คุณสมบัติของ logarithm นะครับใน part ที่2นะครับ เราจะศึกษาเกี่ยวกับ คุณสมบัติของ logarithm อีก2คุณสมบัตินะครับ โดยการเริ่มต้นในการแสดงคุณสมบัติ จากนั้นเราจะยกตัวอย่างนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นจริง นะครับคุณสมบัติเหล่านี้เป็นจริง นะครับ สมมุติว่าเรามาดูคุณสมบัติแรกกันนะครับ คุณสมบัติแรกก็คือ a คูณด้วย log ของ c ฐาน b นะครับ จะมีค่าเท่ากับ log ของ b log ของ c ฐาน b นะครับ ก็คือ log ของ c กำลัง a ฐาน b นะครับ ตัวอย่างของคุณสมบัตินี้ก็คือตัวอย่างเช่นนะครับ3คูณด้วย log ของ8ฐาน2นะครับ จะมีค่าเท่ากับนะครับ log ของ8ยกกำลัง3ฐาน2นะครับ อันนี้คือคุณสมบัติแรกของ logarithm นะครับ เราจะลองมาดูนะครับว่า ลองคำนวณดูนะครับ ด้านซ้ายจะมีค่าเท่ากับด้านขวาหรือเปล่านะครับ ลองดูด้านซ้ายก่อนนะครับ ล็อกของ8ฐาน2นะครับ จะมีค่าเท่ากับ3ตัวนี้คือ3คูณ3เพราะฉะนั้นด้านขวาควรจะมีค่าเท่ากับ9ด้วย นะครับ ค่าด้านขวาควรจะมีค่าเท่ากับ9ด้วยนะครับเราลองมา คำนวณดูซิว่านะครับด้านขวาจะมีค่าเท่ากับ9หรือเปล่า เราลองทดดู2ยกกำลัง8นะครับมีค่าเท่ากับ256อันนี้เราทราบแล้วนะครับอันนี้ลองทดตัวอย่างตัวเลขดู ล็อกของ512ฐาน2ควรจะมีค่าเท่ากับ9นะครับ ลองทดดูนะครับ8กำลัง3ก็คือ8คูณด้วย64นะครับลองทดดูซิว่ามีค่าเท่ากับ512จริงไหม ซึ่งมีค่าเท่ากับ512จริงนะครับ ก็คือ8กำลัง3ตรงนี้มี ล็อกของ8กำลัง3ฐาน2จะมีค่าเท่ากับ9นะครับ หรือลองทดอีกแบบก็คือ8กำลัง3เท่ากับ2ยกกำลัง3และทั้งหมดยกกำลัง3อีกครั้งหนึ่งโดยกฎของ exponential นะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็น2กำลัง9จริงนะครับ เพราะฉะนั้น ค่าทางด้านขวานะครับล็อกของ8ยกกำลัง3ฐาน2มีค่าเท่ากับ9จริงนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของคุณสมบัติแรกของ logarithm นะครับ เราลองมาดู คุณสมบัติของ logarithm ต่อไป นะครับ คุณสมบัติสุดท้ายนะครับอันที่2ก็คือ คุณสมบัติเกี่ยวกับ ล็อกของ a ฐาน b นะครับ จะมีค่าเท่ากับล็อก ฐาน c ของ a หารด้วย ล็อก ฐาน c ของ b นะครับ c เป็นตัวเลขใหม่นะครับซึ่งเป็น ค่าของฐานใดๆก็ได้นะครับ เราลองมาดูตัวอย่างนี้กันนะครับว่าคุณสมบัตินี้เป็นจริงได้อย่างไรนะครับตัวอย่างเช่นล็อกของ357ฐาน17นะครับ ตัวเลขค่อนข้างเยอะถ้าเรากดเครื่องคิดเลขดูเนี่ย ล็อกฐาน17จะไม่มีปุ่มให้กดนะครับ จะไม่มีปุ่มให้กดเราจะแก้ปัญหายังไงได้ก็โดยใช้คุณสมบัติ logarithm นี้นะครับ แต่ว่าในเครื่องคิดเลขเนี่ยจะมีปุ่มของล็อกฐาน10นะครับ หรืออาจจะเป็นล็อกของ ฐาน e นะครับ national number มีค่าประมาณ 2.71 นะครับ สองเลขนี้มีปุ่มกดบนเครื่องคิดเลขแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นจากคุณสมบัติของ logarithm นี้จะทำให้เราคำนวณ ตัวอย่างนี้นะครับ โดยเปลี่ยนไปเป็นฐานอื่นแทน นะครับ ในที่นี้จะลองเลือก c ให้เป็นฐานอื่นอาจจะเป็น10หรือ e ก็ได้นะครับ เราลองเลือกให้เป็นฐาน 10 ละกันนะครับ เพราะฉะนั้น โดยคุณสมบัติของ logarithm นะครับ เลือกให้เป็นฐาน 10 ก็คือจะมีค่าเท่ากับ log ของ 357 ฐาน 10 หารด้วย log ของ 17 ฐาน 10 นะครับ c นี่คือเลข 10 นะครับ แล้วเราก็สามารถกดเครื่องคิดเลขคำนวณ ตัวเศษ และตัวส่วนได้นะครับ ก็จะมีปุ่มให้กดแล้วบนเครื่องคิดเลขนะครับ คุณสมบัตินี้มีประโยชน์อย่างมากนะครับ ช่วยให้เราคำนวณ ตัวเลขต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ มีประโยชน์อย่างมากเลยคุณสมบัตินี้นะครับ อันนี้คือ คุณสมบัติของ logarithm อันสุดท้ายนะครับในคลิปวิดีโอนี้ ต่อไปนะครับเราลองมาดูตัวอย่าง ที่ประยุกต์เกี่ยวกับคุณสมบัติของ logarithm ต่างๆในตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างสุดท้าย สมมติว่าผมต้องการ คำนวณหาค่า ตรงนี้นะครับก็คือต้องการคำนวณหาค่า log ฐาน 2 ของ square root ของ 32 หารด้วย square root ของ 8 นะครับ สมมติเราต้องการคำนวณ log ฐาน 2 ของ square root ของ 32 หารด้วย square root ของ 8 นะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราลองเขียนใหม่นะครับตรงนี้ก็คือ log ฐาน 2 ของ 32 หารด้วย square root 8 ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2นั่นเอง โดยคุณสมบัติของ logarithm ที่เราเพิ่งทราบไปเมื่อกี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วย log ฐาน 2 ของ 32 หารด้วย square root 8 นะครับ เป็น log ฐาน 2 นะครับในที่นี้ ลืมเขียนเลข 2 นะครับ จากตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ล็อกของ ผลหารนะครับ เท่ากับผลต่างของล็อกนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ของ 32 ฐาน 2 ลบด้วยล็อก ฐาน 2 ของ square root 8 นะครับ ล็อกของผลหารเท่ากับผลต่างของล็อกนะครับ ตรงนี้เช็คมาตรงนี้ จากนั้นเราแปลงต่อ เอา square root 8 ก็คือ 8ยกกำลัง1ส่วน2นะครับ ก็ได้เป็น1ส่วน2คูณด้วยล็อก ของ 8 ฐาน 2 นะครับคูณของ logarithm อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเรา กระจายคูณด้วย1ส่วน2เข้าไป นะครับ1ส่วน2คูณ1ส่วน2ได้เป็น1ส่วน4จากนั้นใช้คุณสมบัติของ logarithm อีกครั้งหนึ่งก็คือ 32 ก็คือ2กำลัง5นะครับ ตรงนี้ออกมาเป็น5ส่วน2ลบด้วย3ส่วน4นะครับ มีค่าเป็น7ส่วน4